Super Soaker ปืนฉีดน้ำของนักวิศวกร NASA ลอนนี่ จอห์นสัน เป็นนักวิศวกรและนักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ที่มีประสบการณ์การพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารและอวกาศให้กับ NASA และบริษัทล็อกฮีดมาติน ก่อนที่จะหันมามุ่งเน้นในการประดิษฐ์ของเล่น โดยมีอยู่วันหนึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ลอนนี่กำลังทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องทำน้ำเย็นในบ้าน และเผอิญเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจบางอย่าง จากการทดลองเครื่องมือที่ทำเกี่ยวกับแรงดันน้ำ จากนั้นไม่นานในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เขาก็ได้พัฒนา Water Gun และถูกขายในชื่อ Super Soaker ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และมันกลายเป็นของเล่นยอดนิยมที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก แล้วทำไม Super Soaker ถึงเป็นที่นิยม การใช้งานแรงดันอากาศหรือ Air Pressure Technology เป็นสิ่งที่ทำให้ Super Soaker แตกต่างจากปืนฉีดน้ำทั่วไป คือการใช้แรงดันอากาศในการฉีดน้ำออกจากปืน แทนการใช้การปั๊มแบบปกติในปืนฉีดน้ำทั่วไป ทำให้มันสามารถฉีดน้ำออกมาได้แรงและไกลกว่า รวมถึงความจุของถังน้ำที่ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ Super Soaker มีให้เลือกหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มีคุณสมบัติพิเศษเช่น ปืนที่สามารถยิงน้ำได้หลากหลายทิศทาง ปืนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือปืนที่สามารถยิงน้ำเป็นสายได้อย่างต่อเนื่อง